สิบเอ็ด ทักษะที่จะทำให้คุณกวาดยอดขายแบบปังๆในปี สองพันยี่สิบห้า ใครอยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบว่ามีทักษะอะไรบ้าง แล้วไปฝึกมัน ถ้าคุณมีคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างยอดขายได้แบบปังๆ หนึ่ง ทักษะการทำการตลาดออนไลน์ วันนี้คุณต้องเก่งในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ การทำคลิปสั้น การทำคอนเทนต์ การออกมาไลฟ์ เมื่อคุณมีทักษะในการทำการตลาด มันจะทำให้คุณเข้าถึงผู้คนได้เยอะ เข้าถึงจำนวนมาก และทำให้คุณกวาดยอดขายได้ สอง ทักษะการสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลหรือ personal branding วันนี้คุณต้องเป็นคนที่เอาตัวเองออกมาทำให้คนรู้จักว่าคุณเก่งเรื่องอะไร คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ทำให้คนจำคุณได้ จำหน้าคุณได้ จำชื่อคุณได้ เมื่อคุณมีแบรนด์ส่วนบุคคล มี personal brand มันจะทำให้คุณขายอะไรก็ขายได้ สาม ทักษะการพูดออกหน้ากล้อง วันนี้คุณต้องฝึกทักษะการพูดออกหน้ากล้อง ในการที่จะโน้มน้าวหรือ entertain คน เมื่อคุณโน้มน้าวและ entertain คนให้อยู่กับคุณ ให้ฟังคุณ มันจะทำให้คุณขายได้ สี่ ทักษะการสร้างแบรนด์ ทักษะการสร้างภาพจำในสินค้าของคุณ ภาพจำในสินค้าของคุณ วันนี้คุณต้องออกมาทำให้คนรู้จักสินค้าของคุณว่ามันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับเขา ด้วยการออกมาเล่า story เล่าเรื่องราว เกี่ยวกับสินค้าของคุณ เกี่ยวกับธุรกิจของคุณ ให้คนเห็นบ่อยๆ เห็นซ้ำๆ เขาจะเกิดภาพจำในแบรนด์ของคุณ ในสินค้าของคุณ ในธุรกิจของคุณ และทำให้คุณขายได้ ห้า ทักษะการทำคอนเทนต์ มันควรจะอยู่ในสายเลือดคุณ เพราะคนที่ทำคอนเทนต์เก่ง คุณจะสามารถขายอะไรก็ขายได้ คุณจึงต้องฝึกทักษะการทำคอนเทนต์ให้เก่งให้อยู่ในสายเลือด ไม่ว่าคุณหยิบอะไรขึ้นมา คุณไปที่ไหน คุณก็สามารถที่จะหยิบกล้องมือถือของคุณขึ้นมาทำคอนเทนต์ขายป้ายยา ทำคอนเทนต์ให้ความรู้กับผู้คนได้ มันจะทำให้คุณกวาดรายได้ได้ไม่มีที่สิ้นสุด หก ทักษะปิดการขายหน้ากล้อง ถ้าวันนี้คุณไม่สามารถปิดการขายหน้ากล้องหน้าไลฟ์ของคุณได้ คุณจะพลาดโอกาสในการขาย เพราะเขาจะไม่กลับมาดูคุณอีก ดังนั้น คุณต้องฝึกทักษะในการโน้มน้าวและปิดการขายในหน้ากล้องให้คนกดสั่งซื้อในตอนนั้นให้ได้ทันที มันจะทำให้คุณกวาดเงินได้สร้างเงินได้เร็ว เจ็ด ทักษะการทำคลิปสั้นด้วยมือถือแบบง่ายๆ เพราะวันนี้ถ้าคุณสามารถทำคลิปสั้นด้วยมือถือแบบง่ายๆ คุณจะสามารถทำคลิปขายได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่ต้องรอให้ perfect แล้วคุณจะเป็นคนเลยที่เข้าถึงลูกค้าได้เร็ว และสร้างยอดขายได้จำนวนมาก แปด ทักษะการใช้ เอ ไอ ช่วยคิดคอนเทนต์ ถ้าวันนี้คุณยังต้องมานั่งคิดคอนเทนต์เอง มันจะช้า คุณจะสู้คนที่เขาใช้ เอ ไอ คิดไม่ได้ เพราะ เอ ไอ มันสามารถคิดได้เยอะได้เร็วกว่าคุณ คุณป้อนเข้าไปแค่หนึ่งนาที คุณก็ได้คอนเทนต์ออกมาแล้ว ดังนั้นคุณต้องฝึกทักษะการใช้ เอ ไอ ในการคิดคอนเทนต์ โดยเฉพาะวันนี้คุณควรจะใช้ Gemini ให้เป็น มันจะง่ายในการที่คุณจะคิดคอนเทนต์และสามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกวัน เก้า ทักษะการขายแบบไม่ขาย วันนี้คนชอบซื้อแต่ไม่ชอบถูกขาย ถ้าคุณออกมาขายจ้าเลย คนจะไม่ดูคุณ คนจะเลื่อนผ่านคุณ ดังนั้น คุณต้องฝึกทักษะการขายแบบไม่ขายด้วยการเล่า story เล่าเรื่องราว ให้เขาฟังสอนวิธีการใช้สาธิตวิธีการใช้แล้วคุณปิดการขายแบบเนียนๆมันจะทำให้คุณขายได้และคนที่ดูคุณเขาไม่รู้สึกว่าถูกขาย สิบ ทักษะการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับลูกค้าวันนี้การขายไม่ใช่การที่คุณขายสินค้าได้แล้วจบแต่ถ้าคุณต้องการอยากจะขายซ้ำได้ตลอดเวลาคุณต้องสร้างความสัมพันธ์ด้วยการที่ขายให้เขาไปแล้วก็สอบถามข้อมูลติดตามผลว่าเขาใช้เป็นยังไงมีปัญหาอะไรแล้วแนะนำแล้วสอนวิธีใช้ให้กับเขามันจะทำให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าของคุณและทำให้คุณขายได้ซ้ำ สิบเอ็ด ทักษะการสร้างหน้าร้านออนไลน์วันนี้หลายคนเปิดช่องมาเปิดหน้าร้านออนไลน์มาก็ไม่ได้พัฒนาไม่ได้อัปเดตไม่ได้ให้ความสำคัญเวลาคนเข้าไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีแต่รูปเดิมๆมันจึงทำให้มันไม่น่าสนใจและทำให้คุณขายไม่ได้ดังนั้นคุณต้องทำหน้าร้านออนไลน์ให้คุณน่าสนใจด้วยการลงคลิปอัปเดตรูปอัปเดตโปรไฟล์หรือข้อมูลต่างๆอยู่สม่ำเสมอมันจะทำให้หน้าร้านของคุณสนใจและทำให้คนอยากดูทำให้คุณขายสินค้าได้ถ้าคุณต้องการอยากจะสร้างยอดขายกวาดยอดขายแบบปังๆในปี สองพันยี่สิบห้า คุณต้องมี สิบเอ็ด ทักษะนี้